สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้ออีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นเสื้อที่ถักจากคอลงมานะคะ ถักจากคอลงมา ทีนี้จะเป็นแขนกระดิ่งนะ เป็นแขนกระดิ่งสลับสีค่ะ บุภาลองถักมาก็เกือบเกือบเสร็จแล้วค่ะ เกือบเสร็จแล้ว ทีนี้แต่สีสีที่มาใส่เนี่ยก็จะไม่ตรงกับตามของเขานะคะ ไม่ไม่ตรงตามแบบ แต่ทีนี้ว่าเรามีสีไหนเราก็ลองใส่ลองใส่ดูค่ะ แต่ว่าลายลายถักนี้เป็นลายถักที่ไม่ยากนะ ลายถักที่ไม่ยาก บุภาถักมาแล้วไปลองสวมแล้วก็โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูมาดูตัวลายถักกันค่ะ ตัวนี้บุภาถักก็เกือบเกือบเสร็จแล้วนะคะ เกือบเสร็จแล้วเนาะ แขนแขนเนี่ยค่ะ บุภาก็ก็ต่อออกมาก็ประมาณหนึ่งจะของบุภาจะเป็นแขนพองๆหน่อยนะคะ แขนพองๆหน่อย ตัวตรงตัวนี้จะเป็นเป็นบานๆนิดนึงค่ะ เป็นบานๆนะ บุภาจะทำแบบตัว ตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ยาวมากค่ะ ตัวไม่ยาวมาก อันนี้คอเนี่ยเก็บเรียบร้อยแล้ว คอนี่เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงที่ขึ้น ตรงที่ขึ้นนะคะ ตรงที่ขึ้นเนี่ยทำเป็นบุภาบอกตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาบอกลาย ตรงที่ขึ้นเนี่ยค่ะ บุภาขึ้นตรงนี้นะ ขึ้นตรงนี้ เนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยค่ะ ขึ้นสามรอบ ไปสามรอบนะคะ แล้วก็ถึงมาแตก มาแตกเพิ่ม เพิ่มลาย เพิ่มเป็นเหมือนพัดนะคะ เหมือนพัดเนี่ยนะ นี่นะคะ ท่านผู้ชมดูจากตรงนี้ก็ได้ นี่นะ เริ่มจากตรงนี้นะคะ ตรงคอนะ ตรงคอ แล้วก็ไป อันนี้ อันนี้ รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง รอบที่สาม พอรอบที่สี่อะค่ะ เพิ่มตรงนี้มาเป็นสาม ฝั่งละสาม แล้วก็ฝั่งละสี่ ฝั่งละห้า ฝั่งละ ฝั่งละหก แล้วก็ฝั่งละเจ็ด พอเจ็ดแล้วก็บุภาก็พอแล้ว เจ็ดแล้วทีนี้ก็ถักต่อไป แล้วก็ส่วน ส่วนตรงคอนี่นะคะ ตรงคอเนี้ย ก็มาต่อจากตรงนี้ขึ้นมาอีกสามรอบ อีกสามรอบนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อให้มัน เพื่อให้วงคอเนี่ยมันแคบเข้าค่ะ แล้วก็มาเก็บตัว X รอบเดียว รอบเดียวนะคะ ของตามนางแบบ ของตามนางแบบนะ ตรง ตรงลายตรงนี้มันเนี่ยค่ะ เขาใช้แค่สิบสองดอก สิบสองอัน สิบสองอันนะ แต่ของบุภาเนี่ย งกใช้เยอะไปหน่อย แล้วมันบานค่ะ มันบาน มันจะเป็นเสื้อแบบตัว ตัวหลวมบานเลยแหละ เปลืองไหม <laughs> เปลืองไหมนี่นะคะ ก็มา ถ้าของนางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปสอนลาย ลายมันจะไม่ยากหรอกค่ะ ลายจะไม่ยากนะ ไหมตัวนี้จะเป็นไหมค่อนข้างเส้นใหญ่นะคะ ประมาณไหมพรมอ่ะ ประมาณไหมพรมเนาะ ถ้าตามของนางแบบด้านหน้านี่นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้านับลาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ก็แสดงว่ารวมด้านหลังเนี่ยเป็นสิบสองนะ อันนี้ถักจากคอนะคะ ถักจากคอเป็นวงกลมนะ เป็นวงกลมแล้วต่อออกมา แล้วก็ต่อช่วงแขนเนี่ยค่ะ ช่วงที่มันบานเนี่ยค่ะอยู่ในวงแขนพอดีของนางแบบนะ ของนางแบบพอดีแต่เวลาจะใส่สีก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะว่าจะใส่สีอะไรนะเนี่ยค่ะ ชายมันก็จะเป็นแบบนี้นะชายมันจะไม่ยาวมากแต่ของบุปผาจะชายสั้นแขนเนี่ยมันจะพองๆนิดนึงด้วยที่บุปผา เอาตัวดอกตรงนี้ค่ะมันเยอะไปมันเยอะไปเนาะ เดี๋ยวบุปผาจะทำตัวอย่างให้ดูนิดนึงค่ะให้ดูนิดนึงแต่ไม่ได้ถักรอบคอให้ดูนะคะคือรอบคอเนี่ย ก็คือทำตัว ตัวตรงเนี้ย ให้มันได้ เอ่อเพราะมันมัน อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกใช่ไหมคะมันต้องสิบสองเนาะ สิบสอง ก็เท่ากับยี่สิบสี่ อีตรงเนี้ย อีตรงหลักเนี่ยค่ะ ตรงหลักเนี่ย เพราะมันจะเว้นมันจะเว้นกันใช่ไหมคะอันนี้หนึ่ง เนี่ยค่ะมันจะเว้นกันเราจะต้องได้ อันเนี้ยนับไป นับหลักอันนี้ที่ขึ้นเนี่ยค่ะไปยี่สิบสี่อืมยี่สิบสี่หรือท่านผู้ชมจะเอามากกว่านั้นก็ได้ยี่สิบหกก็ได้อันนี้แล้วแต่แล้วแต่บางคนนะคะเพราะว่านางแบบเขาผอมนะ นางแบบเขาผอมแต่เราไม่ได้ผอมเหมือนนางแบบอ่ะอืม เราไม่ได้ผอมนะคะ เดี๋ยวอันนี้บุปผาจะมาทำตัวอย่างลายขึ้นให้นิดนึงนะขึ้นให้นิดนึงว่าตรงที่ ที่ช่วงเนี้ยค่ะทำให้สักสอง สองช่วงดอกแล้วกันเนาะสองช่วงดอก บุปผาใช้เข็มใช้เข็มเบอร์เบอร์สามนะคะไหมพรมเส้นเล็กนะไหมพรมเส้นเล็ก อันนี้ท่านผู้ชมจะไปใช้ไหมเส้นอื่นก็ได้เวลาขึ้นนะคะตรงโซ่เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องถักแน่นนะตรงโซ่เนี่ย ถักหลวมๆ ถักหลวมๆหน่อย ตรงรอบคอเนี่ยค่ะถักยาวได้เลยถักโซ่ไปยาวยาวรอบคอเราดูก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปไปไอ้นี่มันนะอย่าเพิ่งเอาไปชนกันนะคะทำดอกก่อน ทำดอกให้มันครบให้มันครบไอ้ช่วงดอกก่อนแล้วค่อยไป แล้วเราค่อยค่อยเอาไปชนกัน คือบุปผาจะทำแบบนี้ค่ะแล้วไม่ต้องแก้ แต่ถ้าเอาไปชนก่อนทีนี้ต้องแก้แล้วอืม พอเราถักตรงนี้ได้ใช่ไหมคะก็พันหัวเข็มนะ เนี่ยค่ะ นับประมาณสักสามสี่โซ่มาลงตรงนี้นะ ทำหลัก นี่นะคะพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็เว้นหนึ่งโซ่ให้ได้อันนี้ถือว่าสองหลัก นี่นะคะ อันนี้หลักที่หนึ่ง เพราะอันนี้ก็เว้น ตรงคอเนี่ยตรงคอที่ลงมาเนี่ยบุปผาเว้น เว้น เว้นสองโซ่นะคะเว้นสองโซ่ นับไปสองสี่อันนี้ไปปักตรงโซ่ที่ห้านะคะโซ่ที่ห้านะตรงคอ โซ่ที่ห้า นี่นะคะ เราเราขึ้นเรานับตรงนี้ค่ะ เพราะว่ามัน มันใช้ยี่สิบ สิบสอง สิบสองช่วงไอ้ที่ดอกใหญ่ๆใช่ไหมคะ เราก็ต้องทำตัวเนี้ยไปยี่สิบสี่ อันนี้กรณีที่ที่ผอมนะ แต่ว่า ถ้าเป็นคนที่ตัวใหญ่ เราเอา ตามแบบไม่ได้นะคะ เราจะต้องมากกว่านะ สี่ ห้า มาลงตรงโซ่ที่ห้านะคะ นี่นะ ถักอย่างเงี้ยค่ะ ให้เรานับไปจนเป็นวงกลมเนาะ ให้มันได้ให้ลงให้ลงคู่นะคะ ลงไอ้ตรงดอกมันนะ เพราะเดี๋ยวเราต้องจัดด้านหน้าด้านหลัง แผ่นหน้าแผ่นหลัง อันนี้ถักจากคอลงไป อันนี้ปักลงโซ่ที่ห้านะคะ โซ่ที่ห้า ข้างบนเว้นสองโซ่ เว้นสองโซ่นะ นะคะ ถักเกือบเสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวตอนนี้ถ้าถักเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดู บุพาว่ามันน่ารักดีอะ เห็นนางแบบใส่แล้วก็น่ารักดี ก็เลย เลยเลยลองลองถักดู ก็ถักเนี่ยค่ะ ก็ไม่ค่อยได้มาลงคลิป เพราะว่า ก็ อยากถักให้เสร็จ ถามว่าคลิปใหม่ๆก็มีไหม แต่ว่า คลิปมันต้องไปไปฝึกถักก่อนนะ ต้องไปถักก่อน ถักเป็นแบบก่อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถึงมาลงได้ คือบุพาก็ยังไม่สามารถที่มองป๊าดแล้วก็มาทำให้ท่านผู้ชมดูตรงนั้นได้เลย ก็ต้องไปซ้อมก่อน ซ้อมทำก่อน พอตรงนี้เสร็จนะคะ บุพาทำให้ดูสักสองช่วงนะ พอรอบต่อมา เราจะทำไปตรงนี้ค่ะ ตรงตรงหลักเนี้ย ไปสามรอบนะคะ เพราะอันนี้เราถักจากคอลงมานะ สามรอบ คือให้มันให้มันบานออกอะค่ะ ให้มันบานออก ตรงคอ เพื่อที่จะได้เป็นวงแขนได้ แล้วค่อยขยาย อืม อันนี้ใช้สองโซ่ อันนี้ทำให้ดูไปก่อน แต่ถ้าท่านผู้ชมจะสลับสีก็ตัดใหม่ เอาพอได้ทีละรอบก็ตัดใหม่ แล้วก็ ใส่ใหม่ สีอื่น พอดีมีประชุมช่วงบ่ายค่ะ วันนี้ช่วงเช้าถัก ก็วันหยุดเขาก็ไม่เว้นนะนะ <laughs> ปีใหม่มาก็เริ่ม ขับเคี่ยว เคี่ยวเข็น อืม คือแวดวงธนาคารก็บุปผาก็อิ่มตัวแล้วแหละ คืออยากจะเกษียณอยู่แล้วแหละ แต่ทีนี้ว่าเขาไม่ให้ออกก่อนหกสิบ หัวหน้าไม่เซ็น พอไม่เซ็นเราก็เข้าโครงการ Early ไม่ได้ พอเข้าโครงการ Early ไม่ได้ เราก็ ไม่ได้ตังค์อะนะ เราก็อยู่ต่อไป <laughs> คือมันไม่เหมือนเดิมนะคะ วงการธนาคารนะ จะเหนื่อย จะเข้มข้นเยอะขึ้น นี่นะคะ ก็ทำ จะมีเสียงคนอาบน้ำหน่อยนะคะ อันนี้รอบสาม เราจะทำหลักไปอย่างเงี้ยนะคะ สามรอบนะ สามรอบก่อนนะ อืม อันนี้เป็นรอบที่สาม ปันใช้สองโซ่อย่างเงี้ยค่ะ แต่หลายท่านอาจจะมองแล้วก็ทำได้เลยค่ะ ทำได้เลย แต่ว่ามันจะมีจุดเปลี่ยนอยู่นะ ที่มัน อันนี้ที่มันจะต้องเปลี่ยนรอบที่สี่นี่แหละ อันนี้จะดูไวนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นไหมพรมบุปผาก็ไม่ได้ถักแน่นมากนะคะ เนี่ยค่ะ ถักหลวมๆ ก็ไม่ได้ถักแน่นมือขนาดที่แบบไอ้นี่ ถักสบายๆ อันนี้ใช้สองโซ่นะคะ สองโซ่ ไหมซัมเมอร์เส้นใหญ่ก็เขาก็มีนะคะ เส้นใหญ่หน่อย อยู่ใน ก็แล้วแต่เราว่าเราจะใช้ไหมแบบไหนนะ อืม อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนค่ะ ก็ลองทำกันดู อันนี้ถักกลับไปกลับมาให้ดูนะคะ พอรอบนี้รอบที่รอบนี้เป็นรอบที่จะต้องเปลี่ยนนะคะ รอบนี้นะ รอบนี้ที่เราจะต้องเพิ่ม เราจะเว้น ตรงที่ตอนนี้นะคะ ตรงตรงหลักตรงนี้นะ นะคะ ตรงหลักนี้นะ เราจะยังไม่ หลักตะกี้เราปล่อยใช่ไหมอันอันนี้พอได้สองหลักเรารวบนะคะเรารวบ แล้วก็เว้นหนึ่งโซ่เนี่ยค่ะจุดที่มันจะต้องเปลี่ยนอันนี้นะ สามรอบแรกเนี่ยเราจะไม่รวบแบบนี้นะคะพอได้สองหลักแล้วเรารวบอันนี้เรารวบนะคะเนี่ย เรารวบแล้วก็สองโซ่ พอสองโซ่เสร็จเราจะมาเพิ่มค่ะมาเพิ่มหลักนี่นะ อันนี้อันนี้เราปักบนบนหลักเลยค่ะ แล้วเราก็เพิ่มตรงในเนี้ยหนึ่ง ฝั่งละสาม ค่อยๆเพิ่มค่ะค่อยๆเพิ่ม อันนี้ แล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็หนึ่งโซ่นะคะ แล้วก็เพิ่มนี่นะ นะคะจะได้อย่างนี้ เว้นหนึ่งโซ่ ตรงนี้มาก็สองโซ่ อันนี้หลักกลางพันหัวเข็มอันนี้เรายังไม่ดึงนะรอรออีกหลักก่อนนะคะ แล้วเว้นหนึ่งโซ่ คือตั้งแต่ แถวเนี้ยตั้งแต่รอบนี้เป็นต้นไปจะทำแบบนี้หมดค่ะ มันจะเพราะสามแถวแรกแค่นั้นเองที่เราไม่ไม่รวบนะ เพราะสามแถวแรกเนี่ยเราต้องการให้มันเป็นลาดตรงไหล่ตรงตรงคอเราลงไป อ๋อตรงนี้ลืมนะคะก็จะเว้น อันนี้ก็ปัก เนี่ยค่ะจะเว้น เพิ่ม เพิ่มดอกหนึ่งแล้วก็เว้นอืม นี่นะ เว้นตรงกลาง เว้นหนึ่งโซ่ จะชอบสองโซ่ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะบุพาเว้นหนึ่งโซ่ก็พอ เดี๋ยวพอรีดมันก็ห่างออกมาค่ะ นี่นะ เว้นสอง อันนี้ตรงกลาง อันนี้มันทำเพื่อที่จะไปสู่วงแขนนะคะวงแขนเราเนาะ ค่อยๆเพิ่ม แล้วกลับมาฝั่งนี้ สองหลัก แล้วก็รวบ หนึ่งโซ่ ถ้าลายถักจากคอมจะง่ายค่ะถักจากคอมจะง่ายเนาะ อันนี้สองโซ่ อุ้ยไหมพันกัน แป๊บนึงนะคะ โทษทีโทษทีเสียเวลาตรงนี้เลย เข็มใช้ฝั่งเบอร์สามนะคะเข็มฝั่งเบอร์สาม อันนี้สองโซ่ รอบนี้เราก็ปักบนหลักนะคะ อันนี้บุพเพิ่มไปข้างในนะคะเพิ่มไปทีละละหลักนะ นะคะอันนี้เป็นสี่หลักตะกี้เป็นสามหลักอันนี้เป็นสี่หลัก เพิ่มไปทีละหลัก ให้มันค่อยๆค่อยๆเพิ่มมาค่ะ เป็นวงแขนแต่ถ้าถ้าดูวงแขนมันจะไม่ได้นะ ก็จะเพิ่มสองก็ได้ ตรงกลางเนี้ยค่ะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชม ขึ้นอยู่กับไหมด้วยนะคะ ว่าเราใช้ไหมเส้นเล็กขนาดไหน ถ้าเส้นเล็กอาจจะต้องเพิ่มเยอะหน่อย อันนี้เพิ่มเพิ่มตรงกลางนะคะ อากาศมันร้อนอบเนาะ เป็นแพ้อากาศจมูกนี่ ไม่ไหวเลยมีแต่น้ำมูก อันนี้สองอันนี้ห้ามลืมเด็ดขาดค่ะ อันนี้ อันนี้ต้องทำแบบนี้ไปตลอด ตลอดจนถึงชายเลย เฉพาะสามแถวแรกตรงคอแค่นั้นเองค่ะ ที่เราไม่ทำเนาะ ถักเป็นวงกลมนะคะ อันนี้ อันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูเนาะ แต่ตัวเสื้อเนี่ยเราถักเป็นวงค่ะ ก็ตรงดอกตรงกลางเนี่ย เราต้องให้มันลงคู่นะคะ นับนะคะ อันเนี้ย ดอกตรงเนี้ยให้มันลงคู่ ว่าเราจะเอาสิบสอง สิบสองดอก หรือจะเอาสิบ สิบสี่รอบ รอบคอค่ะ แล้วแต่เรา แต่ของบุพาเนี่ยมากกว่า คือเอาเยอะ กลัววงแขนไม่ได้ กะขนาดไม่ถูก นี่รอบที่ห้า มันจะค่อยๆเพิ่มค่ะ แต่เพิ่มทีละหน่อย เพิ่มทีละหน่อย เราเพิ่มไปอย่างนี้นะคะ ถึง ถึงอันนี้ เดี๋ยวอันนี้บุพารัดมาให้ตรงนี้แล้วกัน รัดมาให้ตรงดอกตรงนี้แล้วกัน ลืม เพื่อจะได้ไม่เสียเวลามาก เพราะหลายท่านก็น่าจะมองภาพเห็นแล้วแหละ มาต่อยังไงนะ อันนี้นะ รัดมาให้ตรงนี้ แต่เสื้อ เสื้อตัวนี้ทำออกมาสวยนะคะ จะใช้สีหวานๆสีอะไรก็ได้นะ แต่บุภาว่าทำออกมาสวยนะ จากที่ถักออกมาแล้วเนี่ย เป็นลายที่แบบง่ายๆ คือลายจะสังเกตว่าของฝรั่งนะครับ เวลาลายเสื้อที่เป็นลายเรียบๆเนี่ย เขาจะเล่นสี เขาจะเล่นสีสัน แต่ถ้าลายยากๆเนี่ย เขาจะใช้สีขาว ลายยากๆนะคะ เขาจะใช้สีขาวถัก อันนั้นเล่นลวดลาย แต่สังเกตได้เลย แต่บุปผาก็ชอบ ลายง่ายๆ เล่นสีสัน ว่าเป็นคนชอบสี อืม ชอบสี อันนี้ได้หกแล้ว ก็เหลืออีกรอบหนึ่ง คือพอได้เจ็ดทีนี้ก็เจ็ดตลอดไปเลย แต่ว่าท่านผู้ชมจะเอาแปดจะเอาเก้าอะไรก็ได้นะ แต่บุปผาเอาแค่เจ็ด เจ็ดหลัก ฝั่งละเจ็ดหลัก แล้วก็ ทีนี้ก็ถักยาวไปเลย อยู่ที่ว่าวงแขนเรานะคะ วงแขนเราอะ เราได้หรือยัง ถ้า ถ้าเรายังดูแล้วมันจะยังไม่ได้ก็ต้องเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ เพิ่มจนจากไหล่มาวงแขนเราเนี่ยเราได้ แต่อันนี้บุปผาต่อท้องแขนนะ คือวงแขนไม่ได้เอาจน เอาจนครบนะคะ ถักไปถักมาเหลือดอกเดียว <laughs> เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา จะได้ให้เห็นว่ามันกี่รอบ อันนี้ใช้สองโซ่นะคะ ตรงนี้นะ หก นะคะ รวม รวมหลักที่จะเพิ่มเป็นเจ็ด ของบุปผาใช้แค่เจ็ดนะคะ ใช้แค่เจ็ด แล้วหลังจากนั้นก็เจ็ดตลอดเลย ฝั่งละเจ็ดเนี่ยนะ ตรงเนี้ย จนถึงชายเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นไหมเส้นใหญ่กว่านี้นะคะ ก็ มันอาจจะต้องเอา เอา เอาตรงไอ้เนี้ย ก็อยู่ที่เรา เราลองไป ลองสวมดูค่ะ ว่าวงแขนเราจะประมาณไหนเนาะ อันนี้ จะหลายรอบหน่อย เนี่ยค่ะมันจะได้ความยาวอยู่ประมาณนี้ นี่นะคะความยาวมัน แต่ใหม่มันก็จะรีดมันก็จะรีดได้หน่อย ทีนี้หลังจากหลังจากเนี้ยค่ะเราก็ทีละเจ็ดท่านผู้ชมจะเอาแปดก็ได้นะอันนี้อยู่ที่ว่าใครถ้าคนที่หน้าอกใหญ่อะ หน้าอกหน้าอกมีมีหน้าอกค่ะมันจะต้องวงตรงวงแขนมันจะต้องเยอะหน่อยเนาะ ไม่งั้นมันจะฟิตทีนี้ของบุปผาเนี่ยเอาแค่เจ็ด ท่านผู้ชมอาจจะขึ้นไปเป็นแปดเป็นเก้าพอเก้าแล้วก็ต่อไปเลยก็ได้อันอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ ตรงลาดตรงนี้ค่ะสามรอบเนี่ยเราจะเอาสี่รอบก็ได้คือระหว่างพอถักเป็นวงกลมใช่ไหมคะมันจะบานออกใช่ป่ะ มันจะบานออกก็อยู่ที่ว่ามันบานขนาดไหนเนาะตรงนี้ค่ะ เราก็วัดวงแขนเราดูอันอันนี้คือตัวอย่างนะตัวอย่างวิธีถัก ทีนี้ดูตัวเสื้อ อันนี้อันนี้ตรงนี้บุพารีดแล้วตรงเนี้ยรีดมาหน่อยหนึ่งพอดีต้องต้องลองสวมตอนแรก สวมแล้วมันดูคับๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้บุพาบุพาต่อท้องแขนนะคะต่อท้องแขนนะเนี่ย ต่อท้องแขนน่าจะประมาณสัก เออสามสามสิบโซ่ได้สามสิบโซ่เนาะ เนี่ยค่ะเพราะว่า จากวงแขนตรง ตรงนี้นะ ตรงนี้ถึงตรงนี้ ถ้านับนะถ้านับ จุดเริ่มนะคะจุดเริ่ม จุดเริ่มคือตรงนี้นับไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นับไปนับไปแปด นี่ประมาณเจ็ดเองเจ็ดเองเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด พอเจ็ดมันน้อยไปเจ็ดรอบเนี่ยค่ะน้อยไป พอพอน้อยไปค่ะวงแขนเราจะฟิตนะจะฟิตบุพาเลยต่อตรงท้องแขนเนี่ยเยอะหน่อยเยอะหน่อย ต้องประมาณแปด ถ้านับจากตรงนี้นะคะ ถ้านับจากตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่าแปดได้ แปดได้ เนี่ยนะคะแปดรอบนะแปดรอบ อ่า ถ้าเป็นถ้าใครที่แบบตัวใหญ่หน่อยอาจจะอาจจะให้ไปตรงเนี้ยนับจากตรงนี้ไปจนถึงไหล่เนี่ย สักสิบรอบก็ได้ค่ะสิบรอบ สิบรอบนะแล้วค่อยๆไปวงแขนทีนี้เราก็ลองสวมดูสวมสวมดูว่าวงแขนเราเอาอย่างเงี้ยมาชนกัน วงแขนเนี่ยมัน มันฟิตไหม ถ้ามันถ้ามันชนกันไม่ได้ใช่ไหมคะก็ต่อท้องแขนต่อท้องแขนอย่างนี้ ต่อท้องแขนออกมา นี่นะคะ ถ้ามันไม่ได้อันนี้ต่อท้องแขนก็คือของบุพาเนี่ยต่อท้องแขนให้ได้หนึ่งช่วงลาย หนึ่งช่วงลายแต่ตรงเนี้ย โซ่เนี่ยจะต้องกว้างเพราะว่าบุพาไปลองแล้วมันฟิต บุพาก็เลยมาแก้เนี่ยค่ะมันรอยที่ไม่สวยเนี่ยไปแก้ให้มันหลวมหน่อยนึงตรงนี้นะ แล้วก็ค่อยมาแคบเข้าเป็นปกติของมันไปเพราะว่าตรงวงแขนเดี๋ยวเราใส่แล้วมันฟิตฟิตเกินเนี่ยค่ะ เพิ่มมาหนึ่งช่วงดอกตรงนี้นะ ตรงตรงท้องแขนเนี่ยค่ะเพิ่มมาหนึ่งช่วงดอก แขนมันก็จะบาน เพราะอันนี้บุพาใช้ดอกเยอะใช้ดอกเยอะเนี่ยค่ะ ใช้ดอกเต็มเลย <laughs> แต่คอมัน เอ่อพอพอเราใช้ดอกเยอะใช่ไหมคะดอกเยอะ ทีนี้คอมันจะกว้างกว้างมากเลยบุพาก็เลยต้องมาเก็บเนี่ยค่ะเก็บขึ้นไปสามรอบเก็บขึ้นไปสามรอบ มันก็จะคอแคบเข้าอันนี้นะเราก็ถักรอบไปรอบมารอบไปรอบมาอันนี้คือวิธีวิธีทำเสื้อนะ เพราะว่าคอไม่งั้นวงแขนเราจะไม่ได้ค่ะไม่งั้นวงแขนเราไม่ได้มันจะฟิตเกินพอนับออกมาอันนี้ต่อจากหัวไหล่เนี่ยค่ะ ก็ลองทำกันดูบุพาว่าลายนี้ก็โอเคนะ คิดว่าวันนี้ก็คงเสร็จแล้วแหละหลังจากลงคลิปก็เดี๋ยวไปถัก ถักเพิ่มอีกนิดหน่อย ถักเพิ่มอีกนิดหน่อยนะถักชายเพราะว่าไหมหมดค่ะสีขาวหมด ก็เลยก็จะเป็นว่าพอถักละอ้าว ไหมก็หมดอีก ก็เลยได้ ค่อนๆกลางๆได้เป็นตัวนิดตัวน้อยอะไรไปเนี่ยค่ะลายนี้น่ารักดีนะคะลองลองทำกันดูเป็นลายที่แบบง่ายๆนะหลายๆสีอาจจะใช้หลายสีหน่อย สีอาจจะเหมือนของเขาของบุพาก็ใกล้เคียงแต่ไม่เหมือนเป๊ะเพราะสีไม่มีอืม นะคะฝากไว้คลิปหนึ่งจะยาวหน่อยคลิปนี้ ค่ะ ถ้ายังไงก็ลองทำกันดูเนาะสวยๆค่ะฝากไว้ค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ